สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มในเกมที่ สอง ประจำเช้าวันพุธที่ เก้า กันยากันดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่ลีก A กลุ่ม สอง ก่อนเลย เบลเยียมครับฟอร์มโหดจริงๆ เปิดบ้านถล่มไอซ์แลนด์ไป ห้าหนึ่ง ด้วยกัน เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากฮอลเบิร์ก อารอนฟิจจอนสัน แต่ว่าเบลเยียมก็มายิงแซง ห้า ลูกรวดครับจากแอ็กเซลวิเซล มิชชี่บาโชยียิง สอง เม็ดครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นดรีสเมอร์เทนกับเจเรมี่ดูคูนั่นเอง ส่วนอีกคู่หนึ่งเดนมาร์กก็เสมอกับอังกฤษไป ศูนย์ศูนย์ไปกันที่ลีก A กลุ่ม สาม ฮะ ฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะโครเอเชียไป สี่สอง ครับเกมนี้ ฝรั่งเศสได้ สี่ ประตูจากอองตวนกรีซมัน ทางไดโยอุปาเมกาโน โอลิเวียชิลู แล้วก็อีกลูกเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของโดมินิกลีวาโควิชนะฮะ ส่วนทางทีมเยือนเนี่ยได้ สอง ประตูจากเดยานลอฟเลนกับโจซิฟเบรกาโลนั่นเองก็เป็นเจ้าบ้านคว้าสามแต้มไปได้ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งสวีเดนเปิดบ้านแพ้กับโปรตุเกสไป ศูนย์สอง ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูชัยจากคริสเตียโนโรนัลโดเหมา สอง เม็ดไปเลย ผลอีก ห้า คู่ที่เหลือก็จะมีไซปรัสแพ้คาบ้านให้กับอาเซอร์ไบจาน ศูนย์หนึ่ง ลักเซมเบิร์กแพ้มอนเตเนโกร ศูนย์หนึ่ง อาร์เมเนียเอาชนะเอสโตเนีย สองศูนย์ จอร์เจียเปิดบ้านเสมอมาซิโดเนีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยซานมาริโนแพ้ให้กับลิกสเตนสไตน์ไป ศูนย์สอง มาดูกันที่ตารางคะแนนดีกว่าเริ่มกันที่ลีก A กลุ่ม สอง อันดับ หนึ่ง ตอนนี้เป็นเบลเยียมเก็บไป หก คะแนน อันดับ สอง อังกฤษ สี่ คะแนน อันดับ สาม เดนมาร์กมี หนึ่ง คะแนน แล้วก็อันดับ สี่ ไอซ์แลนด์ยังเก็บแต้มไม่ได้นะฮะ ไปต่อกันที่ลีก A กลุ่ม สาม อันดับ หนึ่ง ตอนนี้เป็นโปรตุเกสมี หก คะแนน อันดับ สอง ฝรั่งเศสมี หก คะแนนเช่นกัน อันดับ สาม แล้วก็ สี่ อย่างสวีเดน และก็โครเอเชียนี่ยังเก็บแต้มไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่เลย มาที่ลีก C กลุ่ม หนึ่ง อันดับ หนึ่ง ตอนนี้เป็นมอนเตเนโกรเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับ สอง ลักเซมเบิร์กมี สาม คะแนน อันดับ สาม อาเซอร์ไบจานมี สาม คะแนนเช่นกัน และอันดับ สี่ ไซปรัสนี่ยังไม่มีคะแนน ลีก C กลุ่ม สอง ฮะ อันดับ หนึ่ง ตอนนี้เป็นมาซิโดเนียมี สี่ คะแนน อันดับ สอง จอร์เจียมี สี่ คะแนนเหมือนกัน อันดับ สาม อาร์เมเนีย สาม คะแนน แล้วก็อันดับ สี่ เอสโตเนีย ศูนย์ คะแนน ปิดท้ายกันที่ลีก D กลุ่ม สอง อันดับ หนึ่ง ตอนนี้ลิกสเตนสไตน์มี สาม คะแนน อันดับ สอง จิบราลตาร์มี สาม คะแนนเหมือนกัน แล้วก็อันดับ สาม ซานมาริโนก็ไม่มีคะแนนเลย และสำหรับโปรแกรมเนชั่นลีกนัดต่อไปครับ จะกลับมาอีกทีในต้นเดือนตุลาคมนะครับ ผมก็เดี๋ยวอีก หนึ่ง เดือนเอาไว้เจอกันใหม่ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ